เรียกได้ว่ายังมีความสุขไม่หายนะครับ แฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่ สอง เกมที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกครับ ล่าสุดชนะอาร์เซนอล สามสอง และบุกไปชนะที่เอมิเรตสเตเดียมด้วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็ชนะแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ ทำให้แต้มในเวลานี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกระโดดแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นกลับมาไฉไลอีกครั้งหนึ่งเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เล่นได้อย่างแบบ ถูกใจแฟนๆนะครับ เล่นได้แบบว่าโคตรน่าเชียร์อีกครั้งหนึ่งทำให้บรรยากาศในการอยากมาดูแมนยูไนเต็ดลงเล่นในแต่ละเกมแต่ละเกมของแฟนแมนยูไนเต็ดก็กลับมาอีกหลายร้อยเท่าตัวเลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณ ไมเคิลคาริกด้วยที่ทำทีมได้ถือว่า สอง เกมที่ผ่านมาเด็ดดวงจริงๆนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ เมื่อวานนี้ผมทำคลิปไมเคิลคาริกไปแล้ว เพราะว่า มันก็จะมีบางท่านที่มีแนวคิดบอกว่า นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ครับเป็นนักเตะที่ไม่ดี นักเตะแบบไม่ดีเลย ต่อให้เอาโค้ชคนไหนมาทำงาน ยังไงก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะครับ ผมเชื่อว่า นักเตะชุดนี้ก็มีประสิทธิภาพอยู่พอสมควร เอมเบอร์โมอ่ะ คุนย่าบรูโน่หรือแม้กระทั่งนักเตะอย่างค็อบบี้เมนูเองก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่ายังมีประสิทธิภาพ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ จาก สอง เกมที่ผ่านมา ถ้านักเตะมันห่วย ถ้านักเตะไม่ดี มึงจะชนะแมนซิตี้ไหมมึงจะชนะทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้อย่างอาร์เซนอลไหม ก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เชื่อมันก็อยู่ที่โค้ชสำคัญด้วย ในการเลือกใช้ทรัพยากรให้มันถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลา เกมที่เจอทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอล ทีมของไมเคิลคาริกก็ไม่ได้ครองบอลบุกมากกว่าทั้งสองทีมนี้ แต่คาริกเล่นด้วยวิธีการที่ เขารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องทำอะไร ผมว่าก็มันก็อยู่ที่ฝีไม้ลายมือของโค้ชเลยนะ เรื่องนี้ครับ ทัศนคติอะไรต่างๆ ก็ถือเป็นเรื่องที่โชคดีครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงพอดี เพราะไม่อย่างนั้นนะครับแมนยูก็จะทำเรื่องโง่ๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการขายค็อบบี้เมนูออกจากทีม ซึ่งในยุคของรูเบนอโมริม ในฤดูกาลนี้ค็อบบี้เมนูยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลย แม้แต่นัดเดียวนะครับ ซึ่งค็อบบี้เมนูเองก็รู้สึกออกอาการแบบเซ็งๆนะครับ เพราะเข้าใจได้ว่าปีหน้าเป็นปีที่ไม่ใช่ปีหน้าสิ เพราะในช่วงเดือนมิถุนายน ฟุตบอลโลกมันกำลังจะมาถึง สำหรับนักเตะสักคนหนึ่งครับกับการได้ไปเตะฟุตบอลโลกมันก็คือเหมือน เหมือนยอดพีระมิดนะครับที่นักเตะทุกคนต้องไปให้ถึงในการลุยฟุตบอลโลกมันเป็นความฝันของนักเตะทุกคน แล้วก็ถ้าจะสมบูรณ์แบบในอาชีพคุณต้องไปเล่นฟุตบอลโลกด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ในยุคของรูเบนอโมริม ครึ่งฤดูกาลก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ สถานการณ์มันโอกาสสูงมากที่เมนูจะหลุดจากทีมชาติอังกฤษ ดังนั้นการย้ายทีมจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด อันนี้เข้าใจในตัวนักเตะ ส่วน รูเบน อโมริมเองก็เขาก็ตัดสินใจชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าด้วยค็อบบี้เมนูเองเขาเองก็ไม่ได้ ชอบใช้งานเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียว แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นยุคไมเคิลคาริก เกมแมนซิตี้เมนูได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นเกมที่เขาเล่นได้ดี วิ่งมากกว่าใครเพื่อนในสนามเลยครับวิ่งไปเกมเจอซิตี้ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กิโลเมตร เกมล่าสุดเจอกับอาร์เซนอล เหมือนเดิมเลยครับก็คือวิ่งมากที่สุด ในบรรดาผู้เล่นทั้งสองทีมและก็เล่นดีเหมือนเดิม เกมสองวิ่งไป สิบเอ็ดจุด สามหก กิโลเมตรก็ถือเป็นตัวเลขที่ถือว่าเยอะนะครับมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าค็อบบี้เมนูยังเป็นของดี ซึ่งซึ่งเชื่อว่า ตอนที่มีข่าวว่าจะย้ายทีมครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวนไม่น้อยผมใช้ว่าส่วนมากแล้วกันเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครอยากจะให้ขายค็อบบี้เมนูหรอกเพราะว่าอายุยังน้อยมาจากอะคาเดมี่เป็นนักเตะที่เอาตัวรอดได้เก่ง โดน บีบก็สามารถเอาตัวรอดได้ทักษะดีเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ ก็เอาง่ายๆว่าเหมาะที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ ตัวกลางในยุคใหม่มันต้องเล่นแบบนี้แหละครับที่ทักษะดีๆเล่นได้ทั้งเกมรับได้เล่นได้ทั้งเกมรุกถือว่าตรงสเปคนะครับ ก็น่าจะเสียดายกันไม่น้อยถ้าเกิดต้องขายไปแต่โชคดีครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นไมเคิลคาริกหยิบมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกลับมาเกิดใหม่แมนยูไนเต็ดเหมือนกับได้นักเตะใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนเลยนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับซึ่งก็ถือเป็นเรื่องโชคดีแล้วก็ขอขอบคุณไมเคิลคาริกด้วยที่ ถ้าไม่เป็นไมเคิลคาริกยังไงก็ในช่วงเวลาเนี้ย ปลายเดือนมกราคมแบบนี้ดีไม่ดีค็อบบี้เมนูนี้อาจจะโดนขายออกจากทีมไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับนั่นอาจจะเป็นความโง่มหันอีกครั้งหนึ่งของแมนยูเต็ดก็เป็นไปได้นะก็โชคดีมากๆเลยครับ ก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าคู่หูของค็อบบี้เมนูในอนาคตอันใกล้นี้นะครับถ้าเป็นเอเลียตแอนเดอร์สันจับคู่กับค็อบบี้เมนูครับผมบอกเลยว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่มิดฟิลด์ที่ น่าจะตอบโจทย์กับฟุตบอลยุคใหม่แบบนี้ที่ต้องทักษะดีเอาตัวรอดเก่งพาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ถ้าค็อบบี้เมนูปรับในเรื่องของสภาพร่างกายให้มันดูดุดันมากขึ้นให้มันหนาขึ้น แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นคือตอนนี้มันก็แข็งแกร่งแล้วแหละแต่ผมว่ามันยังเพิ่มได้อีกเพราะว่าตอนนี้อายุประมาณยี่สิบปี แล้วก็เพิ่มได้อีกเรื่องความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็หน้าตรงหน้าตานี่ผมว่าถ้าเกิดมันไปเติมแบบทำทรงผมใหม่ไว้หนวดไว้เคราเพิ่มรอยสักอะไรหน่อยนี่ผมว่ามันก็น่าจะดูดุดันน่าจะดูมี character เท่มากยิ่งขึ้นนะค็อบบี้เมนูแล้วก็ปรับเรื่องการจ่ายบอลให้มันเฉียบคมมากกว่านี้รวมไปถึงเพิ่มเติมลูกยิงไกลขึ้นมาหน่อยถ้ามันเพิ่มเติมจากนี้ได้นะครับผมก็เชื่อว่าค็อบบี้เมนูก็จะเป็นกำลังหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีกนานอายุ ยี่สิบ ปียังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับมันก็อยู่ที่กุนซือแล้วนะครับว่าจะใช้งานเขาเป็นมากน้อยขนาดไหนครับก็ถือว่าโชคดีแมนยูไนเต็ดที่ไม่ต้องเสียค็อบบี้เมนูออกจากทีมไปขอขอบคุณทางไมเคิลคาริกด้วยนะที่ทำให้เด็กกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ถ้าเกิดเป็นยุคของรูเบนอาโมริมผมบอกแล้วยังไงก็ ปล่อยแน่ๆและปล่อยได้ไม่เกิน สี่สิบ ล้านปอนด์แน่ครับในชั่วโมงแบบนี้เพราะฟอร์มการเล่นก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดีนะครับกลายเป็นว่าสองเกมที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นเล่นมาในตอนนี้เงินที่ขึ้นไปอีกสิบล้านปอนด์เลยนะถ้าปล่อยก็ต้องห้าสิบล้านอย่างต่ำนะเวลานี้ครับแต่ก็เชื่อว่าแฟนแมนยูไม่อยากให้ปล่อยหรอกเพราะทุกคนรู้ดีว่าเขาเก่งขนาดไหนสำหรับทางค็อบบี้เมนูนะครับก็อย่างที่ไมเคิลคาริกบอกแหละครับว่าเด็กคนนี้มันมีของนะครับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เก่งมีอนาคตกับสโมสรและจะเป็นแกนหลักให้กับทีมต่อไปได้อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับค็อบบี้เมนูอยากจะขอบคุณคาริกไหมที่ทำให้เขากลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งคิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับว่าเมนูก็จะเป็นกำลังหลักในอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับรถยนต์ Suzuki Fronx นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่น่ารักมากแล้วก็ ถ้าตอนนี้มี maintenance package ครับโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรีเจ็ดปีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเรียกได้ว่าเจ็ดปีนี้ขับสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับส่วนใครอยากจะลองขับก็ไปสัมผัสกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับและใครอยากจะดูสินค้ารุ่นอื่นๆรายละเอียดต่างๆรถนี้เป็นยังไงนะครับไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ